太平年呀，年呀年。
คุณผู้ชมคะจากการที่ได้ฝึกกับพี่แมวมาแล้วสงสัยพิมพ์จะไม่ไหวจริงๆค่ะ คงต้องยอมให้นักแสดงมืออาชีพเขาไปก่อนละกันค่ะ เขาบอกนะคะว่าตอนนี้ค่ะบนเวทีการแสดงกำลังสนุกสนานและเข้มข้นมากๆเลยเลยค่ะ ถ้าอยากจะรู้ว่าเรื่องราวของแปะเก่าเลี้ยงจะสนุกสนานขนาดไหนไปชมกันเลยค่ะ
太平年呀，年呀年太平哟。
วันนี้เรายังคงอยู่ที่ศาลเจ้าปึงเถ่ากงจังหวัดชลบุรีค่ะ และบนเวทีที่เห็นอยู่นี้เหล่านักแสดงของคณะงิ้วแชร์ลั่งเง็กเล่าชุนกำลังทำพิธีปวงเซียง ซึ่งเป็นพิธีบวงสรวงสักการะเทพเจ้า และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในศาลเจ้า เพื่อเป็นการอวยพรเจ้าในศาลอวยพรนักแสดง อวยพรผู้ชม รวมไปถึงยังเป็นการปัดเป่าสิ่งอัปมงคลอีกด้วยค่ะ
太平年呀，年太
โดยขั้นตอนสุดท้ายของพิธีป่วงเซียง เหล่านักแสดงจะลงจากเวทีมาเคารพเจ้าในศาล ส่งมอบองค์ไท่จื่อเอี๊ยะ เทพของการแสดงงิ้ว และหมวกขุนนางให้กับเจ้าภาพจัดงานค่ะ ซึ่งพิธีป่วงเซียงก็เปรียบเทียบได้กับการแสดงเบิกโรงของลิเกที่ขาดไม่ได้ โดยใช้เวลาทำพิธีประมาณ 40 นาทีค่ะ หลังจากทำพิธีป่วงเซียง การแสดงถึงจะเริ่มขึ้นได้ค่ะ สำหรับเรื่องที่เลือกมาแสดงในการฉลองศาลเจ้าครั้งนี้ คือเรื่องแปะเกาเลี้ยง ซึ่งเป็นเรื่องราวของจอมยุทธแปะเกาเลี้ยง ที่ถูกกล่าวหาว่าฆ่าคนตาย ทำให้แปะเกาเลี้ยงและครอบครัวต้องโทษประหาร จากการหลบหนีเอาชีวิตรอดกว่า 10 ปี ในที่สุดความจริงก็เปิดเผย และจับตัวคนร้ายมาลงโทษได้สำเร็จ ซึ่งกว่าจะแสดงจบเรื่องก็ใช้เวลาถึง 4 ชั่วโมงเลยทีเดียวค่ะปัจจุบันความนิยมในการชมงิ้วลดน้อยลงไปมากค่ะ ซึ่งเรื่องนี้เจ้าของคณะแฉลั่งเง็กเล่าชุน คุณพงศกรอนันต์กวินก็ยอมรับว่าเป็นเหตุให้เขาต้องคิดหาวิธีแก้ไข ไม่ว่าจะเป็นการนำเทคโนโลยีสมัยใหม่มาใช้ ซึ่งก็คือจอตัววิ่งที่ใช้สำหรับขึ้นซับไตเติลแปลเป็นภาษาไทย เพื่อให้คนไทยและวัยรุ่นได้เข้าใจเนื้อเรื่องที่แสดงอยู่ รวมไปถึงแสงสีเสียงที่ตระการตามากขึ้นค่ะ และเพิ่มการแสดงที่ดึงดูดและน่าสนใจ อย่างการแสดงเปลี่ยนหน้างิ้ว และการแสดงมายากลมาช่วยเสริมค่ะปัจจุบันความนิยมในการชมงิ้วลดน้อยลงไปมากค่ะ
不要嘴不要嘴
ซึ่งเรื่องนี้เจ้าของคณะแฉลั่งเง็กเล่าชุน คุณพงศกรอนันต์กวินก็ยอมรับว่าเป็นเหตุให้เขาต้องคิดหาวิธีแก้ไข ไม่ว่าจะเป็นการนำเทคโนโลยีสมัยใหม่มาใช้ ซึ่งก็คือจอตัววิ่งที่ใช้สำหรับขึ้นซับไตเติลแปลเป็นภาษาไทย เพื่อให้คนไทยและวัยรุ่นได้เข้าใจเนื้อเรื่องที่แสดงอยู่ รวมไปถึงแสงสีเสียงที่ตระการตามากขึ้นค่ะ และเพิ่มการแสดงที่ดึงดูดและน่าสนใจ อย่างการแสดงเปลี่ยนหน้างิ้ว และการแสดงมายากลมาช่วยเสริมค่ะ ปัจจุบันความนิยมในการชมงิ้วลดน้อยลงไปมากค่ะ ซึ่งเรื่องนี้เจ้าของคณะแฉลั่งเง็กเล่าชุน คุณพงศกรอนันต์กวินก็ยอมรับว่าเป็นเหตุให้เขาต้องคิดหาวิธีแก้ไข ไม่ว่าจะเป็นการนำเทคโนโลยีสมัยใหม่มาใช้ ซึ่งก็คือจอตัววิ่งที่ใช้สำหรับขึ้นซับไตเติลแปลเป็นภาษาไทย เพื่อให้คนไทยและวัยรุ่นได้เข้าใจเนื้อเรื่องที่แสดงอยู่ รวมไปถึงแสงสีเสียงที่ตระการตามากขึ้นค่ะ และเพิ่มการแสดงที่ดึงดูดและน่าสนใจ อย่างการแสดงเปลี่ยนหน้างิ้ว และการแสดงมายากลมาช่วยเสริมค่ะ
เป็นชุดสีน้ำเงิน หน้าสีน้ำเงินพร้อมกับเสกเพิ่มออกมาหนึ่ง
พี่เต็กคะคำถามแรกจำกันได้ไหมเอ่ย
จำได้ครับ
เป็นยังไงบ้างคะพอแต่งตัวแบบนี้แล้ว
ก็เหมือนนางเอกครับ
พอจะสมัครเป็นนางเอกคณะของพี่ได้ใช่ไหมคะพี่
ได้เลยครับ
ทีนี้ต้องถามพี่เต็กก่อนค่ะว่าเห็นมีเมื่อกี้นักแสดงในคณะบอกว่าพี่เต็กเองเนี่ยเป็นเถ้าแก่ที่อายุน้อยมาก
ก็น่าจะน้อยที่สุด ครับ
ทำไมถึงสนใจการแสดงงิ้วอะคะพี่
การแสดงงิ้วเนี่ย มันเป็นศาสตร์ชนิดหนึ่งครับที่แบบ
ค่ะ
มันท้าทายครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือที่บ้านอ่ะทำงิ้วทำ
อืม
เป็นเจ้าของคณะงิ้วมาผมรู้จักงิ้วตั้งแต่เด็กอะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยรู้สึก
ดูแลคณะนี้มากี่ปีแล้วคะพี่เต็ก
ปีนี้ปีที่11
ค่ะ11 ปีบนทางของเส้นทางของการแสดงงิ้วเนี่ยค่ะมีอุปสรรคอะไรบ้างไหมคะพี่เต็กที่เหมือนแบบ มันเป็นปัญหาที่ตอนนี้กำลังเผชิญอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่
ตอนนี้ก็คือว่าอุปสรรคของงิ้วเนี่ยก็คือคนสนใจเริ่มลดลง
ค่ะ
ลดลงเราจะต้องทำยังไงให้คนกลับมาสนใจมากขึ้นให้เขาดูเข้าใจมากขึ้นครับ
ค่ะ ค่ะ แต่อย่างเห็นเมื่อกี้ในการปรับตัวในยุคไอทีเห็นมีการขึ้นซับไตเติลด้วยตรงนี้ปรับมานานยังคะพี่
ครับ ปรับมา 2-3 ปีครับ
เป็นยังไงคะ feedback ที่ได้รับจากคนที่มาชมงิ้วอะค่ะพี่คือมีคนไทยมาชมมากขึ้นไหมคะมีเด็กวัยรุ่นให้ความสนใจมากขึ้นไหมคะ
มากขึ้นครับ
ค่ะ
มากขึ้น
ค่ะเห็นมีการปรับเปลี่ยนการแสดงด้วยมีอะไรนะคะพี่การแสดงเปลี่ยนหน้ากาก
โชว์เปลี่ยนหน้ากากครับ
ค่ะ
ก็โชว์เปลี่ยนหน้ากากเปลี่ยนชุด นะครับก็อนาคตคงจะมีอะไรที่แปลกใหม่กว่านี้ครับ
ค่ะ ค่ะ
เราพยายามจะค้นหามาให้ผู้ชมได้ชมครับ
ค่ะ จะเห็นว่ามันมีความร่วมสมัยมากขึ้นเพราะว่ามันเหมือนกับมายากลเลยอะค่ะพี่เต็กตรงนี้คือไปเกิดไอเดียยังไงคะพี่หรือว่าคณะอื่นๆเขาก็มีการแสดงแบบนี้กันนะคะพี่
คณะอื่นก็อาจจะมีตามเราบ้างครับ
อื
ครับ
มค่ะ
ก็อาจจะมีครับ
ค่ะ
แต่ของเราพยายาม ก้าวหนีเขาอะครับ
ค่ะแปลว่า2-3 ปีที่ผ่านมาแปลว่าทางคณะพยายามที่จะปรับตัวให้อยู่รอดได้มาโดยตลอดอย่างนี้ใช่ไหมคะพี่
ใช่ครับ
ค่ะแต่ว่ามันก็ค่อยๆดีขึ้นไหมคะพี่หรือว่ามันยังอยู่ในแบบว่า ขีดอันตรายหรือมันพ้นยังคะพี่ตอนนี้
ก็ถามว่าพ้นไหมคือจริงๆแล้ว ธุรกิจงิ้วยังพอไปได้ครับเพราะว่า
ค่ะ
คนแก่เขาพูดว่าถ้าตราบใดยังไหว้เจ้าอยู่คงต้องยังจ้างงิ้วอะครับแต่ทีนี้ว่าเราต้องการจะ
อืม
ทำให้คนไม่ใช่ว่าจ้างคณะงิ้วมาเพื่อแสดงให้เจ้าดูเราอยากให้คนมาสนใจด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ
สิ่งที่ยากหลังจากนี้คือทำอย่างไรจึงจะสามารถอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมการแสดงงิ้วให้คงอยู่ตลอดไปค่ะ ไม่ว่าจะเป็นลีลาการร่ายรำ ท่วงทำนอง เสียงดนตรีประกอบ การแต่งกาย และการแต่งหน้าของตัวละคร ทั้งหมดนี้คือความงดงามอันล้ำค่า ที่บรรพบุรุษได้รังสรรค์เอาไว้ การจะต่อสู้หรือจะอยู่รอดได้ในยุคสมัยใหม่คงเป็นเรื่องยาก หากคนรุ่นใหม่ไม่ช่วยกันสืบสานและอนุรักษ์ค่ะ สิริธรบุญญาคม Voice TV รายงานค่ะ